บ้าน 2 ชั้นราคาเริ่มต้นเนี่ย3 ล้านกว่าบาทเอง ลองดูดิความสวยงามมันมีแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูเลยครับบ้านหลังนี้จะบอกว่ามันเป็นบ้าน 2 ชั้นเลยเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนที่เราออกแบบเนี่ยครับเราอยากให้เขาเป็นเหมือนชั้นครึ่งบ้านชั้นครึ่งเป็นยังไงใช่ไหมหลายๆคนอาจจะงงว่าบ้านชั้นครึ่งเป็นยังไงพาไปดูหลังนี้เลยฮะ
อย่าลืมกด Subscribe
ถ้าเรามองผิวเผินนะครับตรงเนี้ยมันจะเห็นเป็น2ชั้นเนาะอันนี้คือชั้น1อันนี้คือชั้น2บ้านหลังนี้นะครับหน้าไม่กว้าง มันมีแค่พื้นที่2ห้องนี้เองแต่มันเป็นขนาดยาวไป พื้นที่ของบ้านหลังนี้ครับ พื้นที่ประมาณ60ตารางวาเนี่ยสร้างบ้านหลังนี้ได้แล้วแล้วก็มันมี3ห้องนอน3ห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้2คันนะครับจริงๆจอดได้มากกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่คุณนั่นแหละว่าจะเอาไปวางได้แค่ไหนถ้าเรามาดูหน้าบ้านเห็นไหมฮะบรรยากาศต่างกันเลยไหมลิบลับเลยไหมตรงนี้ครับเราเรียกเขาว่าด้านจอดรถแล้วกันถนนมาแล้วก็จอดรถบรรยากาศก็จะดูมิดชิดนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่ต้องการให้บ้านมันโดดเด่นมากเพื่อล่อตาล่อใจขโมยผมก็จะออกแบบด้านหน้าเนี่ยให้ค่อนข้างมิดชิดนะครับโดยจอดรถได้2คันตรงนี้ถ้าที่เยอะก็จอด 3-4 คันว่าไปนะฮะแล้วก็ใช้ระบบปิด เป็นแบบตัวของ โลชัตเตอร์นึกออกไหมฮะบานเลื่อนบานหมุนบานอะไรเงี้ยปิดไปเลยเวลาคนขับรถผ่านไปผ่านมาไม่รู้เลยนะครับว่าบ้านเรามีอะไรบ้างเป็นบ้านที่ต้องการรักความสงบนิดนึงจอดรถปั๊บเข้ามาเจออะไรครับเป็นโถงทางเดินเดินเข้าไปจนถึงโซนหลังบ้านบ้านหลังนี้แปลกนิดนึงครับผมเนี่ย เอาโซนของทำครัวทำอาหารเนี่ยไว้หลังบ้านปกติเนี่ยที่ใครเห็นบ้านที่ผมออกแบบส่วนใหญ่จะเอาครัวไว้หน้าบ้านใช่ไหมหลังนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเอาครัวไปไว้หลังบ้านเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้เราจะใช้บรรยากาศเนี่ยอยู่หลังบ้านซะส่วนใหญ่ด้วยบริบทเนี่ยครับผมต้องการให้หลังบ้านเนี่ยมันเป็นพื้นที่กิจกรรมของครอบครัวก็เลยดึงไปไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับหลังจากที่เราจอดรถปั๊บห้องนอนชั้น1เนี่ยเรามี2ห้อง ห้องที่1ห้องที่2เห็นไหมฮะเราทำเป็นห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยเดินเข้ามาปุ๊บอันนี้หัวเตียงห้องหน้าบ้านเนี่ยครับอาจจะเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้นึกออกไหมถ้าสมมติว่าบ้านเรามีคนแก่อย่างเงี้ยมีสวอย่างเงี้ยถ้านอนห้องเนี้ยเราก็สามารถไปโรงพยาบาลได้ง่ายเลยเดินออกมาปั๊บเข้ารถไปโรงพยาบาลเลยห้องน้ำห้องนี้ก็จะใหญ่เป็นพิเศษถ้าดูในรายละเอียดห้องน้ำห้องนี้ครับก็จะกว้างหน่อยมีที่นั่งด้วยแต่พอเดินเข้ามาเนี่ยครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เอาไว้แบบธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับสามารถเปิดระบายอากาศได้หมด นี่ฮะทริคนะครับเวลาออกแบบห้องน้ำผมจะเอาไว้ชิดผนังทั้งหมดหลายๆคนอาจถามอ้าวแล้วห้องนี้ไม่เห็นชิดผนังเลยเพราะว่าตรงนี้ครับเราสามารถเดินท่อแล้วก็ระบายมาฝั่งนี้ได้มันอยู่ในโซนเดียวกันนึกออกไหมเราจะได้แพ็คเขาคู่เลยแพ็คเขาคู่เลยเพื่อให้ตัวถังบำบัดถังแซกเนี่ยครับมันอยู่ในบริเวณเดียวกันได้ถัดมาเดินเข้ามาทะลุเข้ามาเราก็จะเจอส่วนครัวครัวเนี่ยครับผมจะมีซิงค์มีเตาเป็นรูปตัวยูเลยแล้วก็มีบาร์ตรงนี้เห็นตัวบาร์ไหมตัวบาร์เนี่ยเราก็จะเชื่อมต่อออกสวนได้ แล้วเราก็ทำตรงนี้เป็นโต๊ะทานข้าวได้ออกสวนตรงนี้ขนานกันเป็นตัวของ อะไร ดูทีวีนะครับหน้ากว้างของบ้านของเราเนี่ยประมาณ16เมตรเอง16เมตรนี่คือตั้งแต่มุมนี้จนถึงมุมนี้นะ16เมตรอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเอาขอบตรงเลยเนี่ย ไม่ถึงนะครับแล้วก็ลึกเนี่ยตรงนี้ตั้งแต่ขอบเนี้ย ขอบบ้านจนถึงสุดบ้านเนี่ยประมาณ 18-19 เมตร ตรงนี้ฮะประมาณ 18-19 เมตรถ้าเรามีที่ดินประมาณขนาดนี้สามารถเอาแบบเนี้ยไปวางได้เลยนะครับแล้วก็ดูทิศทางแดดทิศทางลมว่ามันเหมาะสมกับเราหรือเปล่านะฮะวางได้เลยแล้วบรรยากาศดีมากเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนี่ชั้น2จะเรียกว่าชั้น2หรือชั้นลอยดี ปกตินะฮะถ้าตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่ของ1ชั้นเนี่ยถ้าไม่เกิน 30% ของพื้นที่ชั้นก่อนหน้านี้เขาจะเรียกว่าครึ่งชั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่ถึงอยู่แล้วเพราะว่ามันมีห้องนอนแค่ห้องเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกชั้นลอยได้ ไอตัวชั้นลอยเนี่ยครับ มันก็เป็นห้อง VIP เลยข้างบนเดินขึ้นมามีระเบียงนั่งดูข้างนอกได้ดูโถงข้างในได้ตรงนี้ดูข้างนอกไม่ได้สิมันจะดูข้างในได้อย่างเดียวเพราะข้างนอกเนี่ยผมต้องการให้บรรยากาศของด้านหน้าเนี่ยเป็นพื้นปิดทึบหน่อยนะครับแต่พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยระเบิด space ระเบิด open เป็นห้องนอนแบบ luxury เลยแล้วก็ใส่บรรยากาศต้นไม้มองตรงนี้ได้นะครับกว้างทั้งหมดเนี่ยประมาณ12เมตร นี่ถ้าไปดูบรรยากาศภายในเริ่มจากที่จอดรถเดินเข้าไป นะครับบล็อกไว้ด้วยกระจกนิดนึงแล้วเดินเลี้ยวซ้ายมาเดินเลี้ยวซ้ายมามองไปสุดทางฮะสุดทางเห็นอะไรฮะเห็นโต๊ะทานข้าวระหว่างทางเนี่ยเข้าห้องนอนนะครับเดินผ่านไปเลยด้านขวาเนี่ยผมเจาะช่องไว้เลยเพื่อให้มันขนานกับสวนนี่เห็นไหมเมื่อกี้เรายืนเมื่อกี้นะเราหันออกมาขนานกับสวนนะครับลอยๆแบบนี้พอเดินขึ้นไป ตรงนี้เป็นอะไรฮะบันไดเดินขึ้นชั้นลอยไอ้ตัวบันไดเนี่ยผมไม่เอาคอนกรีตนะผมต้องการให้เป็น feel เหล็กๆหน่อยเหล็กเนี่ยครับมันจะบางเบามองทะลุได้เห็นไหมมองทะลุได้เลยแต่ถ้าเป็นบันไดคอนกรีตเนี่ยมันก็หนาตรงนี้ก็จะทึบอึดอัดผมต้องการให้เป็นบันไดแบบโปร่งๆแล้วก็เปิดประตูออกสวนได้ ห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะเป็นแบบโถงสูงเลยเห็นไหมฮะโถงสูงเลยแล้วตรงนี้ผมก็ใช้เป็นคานคอนกรีตนะครับมีกระจกอยู่ข้างล่างและข้างบนนี่ถ้ามองมุมนี้ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งเป็นแบบนี้ เห็นชั้นลอยไหมชั้นลอยข้างบนเราทำเป็นห้องอ่านหนังสือข้างบนได้ห้องทำงานข้างบนได้นะครับนี่อันนี้ห้องครัวบริเวณห้องครัวเนี่ยเราก็วางมินิบาร์วางบาร์วางโต๊ะทานข้าวไว้แบบนี้เลยเราถัดขึ้นไปครับอันนี้เป็นห้องนอนแล้วบรรยากาศของห้องนอนเนี่ยเราจะแต่งไงแล้วแต่เลยแล้วแต่ feel เลยแต่เราสามารถวางเตียง king size ได้ทุกห้องเพราะห้องนอนเนี่ยผมกำชับอย่างดีเลยว่าบรรยากาศของห้องนอนเนี่ยต้องพักผ่อนได้อย่างสบายนี่บรรยากาศภาพรวมทั้งหมดของบ้านหลังนี้เห็นไหมถ้าเรานั่งห้องนอนตรงนี้ลงมาครับตรงนี้เป็นไม้เลื้อยลงมา เราจะติดเป็นต้นลีกวนยูก็ได้นะเขียวๆหน่อยหรือไม่ก็จะเป็นตัวอะไร เหลืองชัชวาลใช่ไหม มีดอกเหลืองๆได้ด้วยตรงนี้ทำได้เลยแล้วเราก็ทำรางระบายน้ำไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วมันก็จะไม่เลอะนะฮะบรรยากาศมันก็จะเป็นประมาณนี้ตัวหลังคาเนี่ยผมใช้เป็นตัว metal sheet เนี่ยเมทัลชีทเนี่ยผมใช้เป็นตัวเนี้ยหนาๆอย่างเงี้ย กันเสียงกันฝนได้อย่างดีเลยเนี่ยเวลาฝนตกลงมาเนี่ย แทบไม่มีเสียงกระแทกเลยตรงเนี้ยเวลาเคาะเนี่ยมันอาจจะดังนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ยึดแต่ถ้ามันยึดกับโครงเหล็กปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งแรงมากขึ้นเป็นเดินยังได้เลยพวกเนี้ยหนามากดูเนี่ยดูโอ้โหอันนี้ครับเป็นภาพรวมของบ้านหลังนี้ แล้วถ้าใครอยากดูนะครับบ้านหลังนี้ต่อนะครับไปดูที่นี่เลยครับเว็บไซต์ครับ plandd เติม e 2 ตัวนะครับแล้วก็ชอบหลังไหนนะครับรบกวนแชร์ไปถึงเพื่อนๆของคุณด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ในหลังถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ